สวัสดีครับ นี่จะมาลงน้ำยา แบบมีดเดียวให้ดูนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหา รอยต่อของ น้ำยาไม่สนิท เป็นแผล โดยตัวนี้ตัวแรกนะครับผมใช้ตัวค่อนข้างจะแข็งนะครับผม ค่อนข้างจะแข็งเพื่อกันน้ำยา ไหลลงด้านล่าง ให้มันอยู่ว่าตรงช่วงนี้ก่อน ส่วนน้ำยาก็ลงตามปกตินะครับ นะครับผม ก็หนีไป ครับ ยก ด้านนี้ขึ้นนิดหนึ่งครับเพื่อคอนโทรลน้ำยาไม่ให้วิ่งไปข้างหน้า ตอนลงน้ำยานี่เอียง เอียงลงครับช่วยช่วยงานไม่น้ำยาไหลไปข้างหน้า แล้วก็หนีบ แล้วก็ยก เอียงลง นะครับ ตัวหนีบตัวหนีบไม่ใช้ตัวพอประมาณนะครับ อย่าแข็งมากถ้าแข็งมากนี้ รอยจบน้ำยาเนี้ยตรงเนี้ย มันไม่สามารถจบได้น้ำยาวิ่งไปไม่ได้ ครับผมถ่ายเทน้ำหนัก ไปด้านนี้นะครับตอนงัด น้ำยาจะวิ่งเข้าไปเองครับ อันนี้ครับผม ดูอีกครั้งนะครับผม ตัวหนีบตัวนี้แข็งผมใช้แข็ง ตัวหนีบตัวนี้ ตัวที่สองเนี่ยผมใช้พอประมาณแข็งมีความแข็งอยู่แต่ไม่นิ่มมาก ไม่แข็งเกินไป เห็นนะครับ ครับผม เราไม่อยากให้น้ำยาเดินไปข้างหน้าแล้วก็ยก ตรงที่จะลงน้ำยาขึ้นแค่นั้นเองครับถ่ายเทการถ่ายเทน้ำหนักมือนี้ต้องต้องได้ คือเราเป็นคน control น้ำยาครับผม ไม่ใช่น้ำยาวิ่งไปแล้วว่าปล่อยมันวิ่ง นะครับเห็นไหมถ้ายกขึ้นมามันก็ไม่ไปแล้วครับ นะครับ นะครับ ยกเอียงลงน้ำยา นะครับผมน้ำยาจะเต็มดี ถ้าเราค่อยๆไล่ค่อยๆทำไม่ต้องรีบร้อนครับ ครับผม ตอนจบนะครับ เดี๋ยวช่วยดูให้ดีนะครับตอนจบ แง่นิดนึง แง่นิดนึงครับถ้า control ได้อย่าเพิ่งให้น้ำยาฝั่งนี้ครับวิ่งไปฝั่งนู้นครับ มันจะควบคุมง่าย แต่นิดนึงแล้วก็เติมน้ำยา พอถึงตอนงัดนะครับให้เอียงมาครับน้ำยามันจะไหลลงครับ แล้วก็งัดนิดนึง ครับผมแค่นี้ครับ แล้วก็บีบพอบีบตัวนี้ผมใช้ตัวหนักนะครับตัวแข็ง ยิ่งแข็งมากยิ่งดี ข้อดีของการนำน้ำยาแบบนี้นะครับ ฟิล์มน้ำยามันบาง แห้งเร็วแล้วก็ ตอนแต่งเนี่ยมันเป็นแผลไม่เยอะ ความหนาของน้ำยามันไม่ได้มากเหมือนในมีดคู่ คือสรุปก็คือ control น้ำยาได้ครับผม เรากำหนดน้ำยาจะให้มากให้น้อย ก็อยู่ที่มือเรา นะครับดูนะครับ ครับ ครับหายครับ หายสนิทเลย ง่ายๆ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้หลักการแค่นั้นเอง เดี๋ยวดูสายที่สองครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม นะครับผม เติมน้ำยาปกติครับ เติมมา เอียงลงนิดนึงครับอย่าให้น้ำยาเดินไปข้างหน้ามาก นะครับ เอียงลง ถ้าเรา control น้ำยาได้มันก็จะง่าย ครับผม ชันขึ้นนะครับน้ำยาจะได้เดิน ไม่ไปหน้า นี่ นี่ถึงตอนจบครับผม ครับแล้วอี งัดเบาๆนะเอียงลงครับ ให้น้ำยาเดินไปข้างหน้า ถ่ายเทน้ำยาให้มัน ติดรอยแผลเป็น แค่นี้แหละครับ นะครับ รอยต่อน้ำยาหายสนิท ผมไม่ได้ทิ้งไว้นานครับทิ้งไว้แค่สองนาทีก็พอครับ ทิ้งไว้นานก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่นะครับขนานกับพื้นลงครั้งแรก ลงนะครับ เดินใบมีดไปเบาๆแล้วก็หนีบ เอียงขึ้นเบาๆให้น้ำยามัน มาจบรอยต่อ ถ้าเราเอียงไปข้างหน้ามันก็จะวิ่งไป เอียงลงครับ ครับ ถึงรอตอนจบแล้วครับ งัดเบาๆ เติมน้ำยาปกติครับ เอียงลง มาตรงรอยแผลแล้วก็งัดเบาๆน้ำยาจะวิ่งเข้าไปเองครับ แค่นี้ครับผมไม่ได้ยุ่งยากครับ ดูนะครับ หายครับผมรอยจบ เห็นไหมครับ รอยต่อหายสนิท ง่ายๆครับ